สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับน้องแฟร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเป็นพลเมืองที่ดีในระบอบประชาธิปไตย ต้องเริ่มจากภายในครอบครัวของพวกเราก่อนนี่แหละค่ะ อย่างเช่น พอเวลากลับมาบ้านเจอหน้าคุณพ่อคุณแม่ปุ๊บ ก็ยกมือไหว้ปั๊บ อยู่บ้านก็ต้องช่วยเหลืองานบ้าน เช่นรดน้ำต้นไม้ หรือเก็บของเล่นให้เข้าที่ และที่สำคัญก็คือ เราต้องเชื่อฟังคำสอนของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะว่ามีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะ เอ๊ะ แล้วเวลาเกิดปัญหาความคิดไม่ตรงกันจะทำยังไงดีล่ะคะ อย่างเช่นวันหยุดนี้ ครอบครัวของเพื่อนๆวางแผนจะไปเที่ยวกันใช่ไหมล่ะ แต่แต่ละคนก็เสนอมาคนละที่ คุณแม่อยากไปสวนสาธารณะ คุณพ่อก็อยากไปดูหนัง แต่เราอะอยากไปทะเล ความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วจะทำยังไงดีล่ะคะ น้องแฟร์จะบอกเคล็ดลับให้ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องให้แต่ละคนอธิบายเหตุผลว่าทำไมแต่ละคนถึงคิดแบบนั้น คิดแบบนี้
พ่อก็ว่าจะไปซื้อของกับดูหนัง แล้วแม่ล่ะ
อ๋อ แม่ก็อยากไปเดินชมสวนสูดอากาศดีๆนะสิ แล้วลูกล่ะ ทำไมถึงอยากไปทะเล ก็สวนสาธารณะแม่ก็เคยพาไปแล้ว เที่ยวห้างก็ไปมาแล้ว แต่หนูยังไม่เคยไปทะเลเลย หนูก็อยากไปเล่นน้ำทะเลบ้างสิคะ
พอทุกคนได้ฟังและแสดงความคิดเห็นกันเรียบร้อยแล้ว ก็มาตัดสินใจกันค่ะ ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี แต่อย่าลืมว่าเราต้องยอมรับผลการตัดสินของเสียงส่วนมากกันด้วยนะคะ
ที่ลูกพูดมาก็มีเหตุผล งั้นตกลงเสาร์นี้เราไปทะเลกันดีไหม ใครเห็นด้วยยกมือขึ้น
เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ กับเรื่องของประชาธิปไตย ไว้คราวหลังน้องแฟร์จะมาเล่าอะไรให้เพื่อนๆฟังอีก ก็รอดูกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย คำถามท้ายเรื่อง ก่อนไปโรงเรียนและกลับมาบ้าน เราจะต้องยกมือไหว้และกล่าวคำว่าอะไรกับคุณพ่อคุณแม่คะ 2. เวลากลับถึงบ้านน้องๆได้ช่วยเหลืองานบ้านอะไรบ้างคะ 3. สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองได้อบรมสั่งสอนเรามีอะไรบ้าง 4. จากเรื่องนี้ทั้งที่คุณพ่อคุณแม่และลูกมีความเห็นไม่ตรงกัน แต่ทำไมทุกคนถึงตกลงกันได้ว่าจะไปเที่ยวทะเลตามที่ลูกเสนอคะ?